รายได้ข้อที่สองครับ Joining Bonus โบนัสแนะนำได้รับสูงสุด ห้า ชั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นสร้างทีมเพื่อรับรายได้ เริ่มคิดรายได้ตั้งแต่คนแรกที่เราแนะนำนะครับ โดยการเริ่มต้นเป็น Pacer ครับ สามารถเริ่มต้นได้ทั้ง สาม แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจที่หนึ่งคือ Junior Pacer เจ พี เริ่มต้น สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี ครับ มีเวลาสะสม สามสิบ วัน ตำแหน่งแพ็กเกจที่สองครับ ก็คือ Senior Pacer เอส พี สะสมคะแนนครับ ห้าร้อย เอ็ม พี มีเวลาสะสม หกสิบ วัน และตำแหน่ง Executive Pacer อี พี คะแนนสะสม สองพัน เอ็ม พี มีเวลาสะสม เก้าสิบ วันครับ โดยตำแหน่ง เจ พี ครับ สามารถรับโบนัสแนะนำ หนึ่ง ชั้น ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในชั้นที่หนึ่ง ตำแหน่ง เอส พี ครับ สามารถรับโบนัสแนะนำได้ สาม ชั้น ในชั้นที่หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในชั้นที่สอง สิบเปอร์เซ็นต์ และในชั้นที่สาม สิบเปอร์เซ็นต์ และตำแหน่ง อี พี ครับ สามารถรับโบนัสแนะนำได้ ห้า ชั้น ก็คือชั้นที่หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สอง ถึงชั้นที่ห้า ชั้นละ สิบเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใน ห้า ชั้นนี้ครับ สามารถรับรายได้แบบ Roll Up นั่นก็คือหากมีสมาชิก Pacer ครับ ที่สะสมไม่ครบ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี โบนัสแนะนำจะถูกเลื่อนจากด้านล่างขึ้นสู่ข้างบนครับ เพื่อประโยชน์สูงสุดของสมาชิกที่เป็น Pacer ที่สามารถสะสมครบ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี นั่นเองครับ และโบนัสแนะนำจะถูกรวมจ่ายเป็นปลายเดือน เนื่องจากมีการคำนวณ Roll Up และข้อดีของโบนัสแนะนำครับ สามารถสะสมคะแนนแต่ละเดือนเพื่อที่จะปิดแพ็กเกจที่สูงขึ้นถัดไปได้นะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างกันนะครับ หากเพื่อนๆสามารถแนะนำสมาชิก Pacer ในชั้นที่หนึ่งได้ ห้า คน และในชั้นที่หนึ่งครับ แนะนำสมาชิก Pacer ต่ออีกคนละ ห้า Pacer ก็จะรวมเป็น ยี่สิบห้า คน และทำการบอกต่ออีกคนละ ห้า คนไปเรื่อยๆครับ จนถึงชั้นที่ห้า จะมีองค์กรอยู่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน รวมทั้งหมด ห้า ชั้นครับ จะมีองค์กรทั้งหมด สามพันเก้าร้อยห้า คนครับ และหากเพื่อนๆครับ อยู่ตำแหน่ง เจ พี เพื่อนๆจะได้รับรายได้ในชั้นที่หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน ห้า คน และทั้ง ห้า คนครับ เริ่มต้นแพ็กเกจเป็น อี พี คือ สองพัน เอ็ม พี เราจะได้รับค่าโบนัสแนะนำคนละ หนึ่งพัน บาท รวม ห้า คนเป็น ห้าพัน บาทนั่นเองครับ และหากเราอยู่ตำแหน่ง อี พี ครับ สามารถที่จะรับรายได้สูงสุด ห้า ชั้น ที่เป็นแพ็กเกจ อี พี ทั้งหมดนะครับ และก็มีจำนวนสมาชิก Pacer ทั้งหมด สาม พันเก้าร้อยห้า คนนั้น เพื่อนๆจะมีรายได้ที่เป็นตำแหน่ง อี พี ครับ ก็คือ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งรายได้ข้อนี้ครับไม่มีเพดานรายได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถแนะนำเพื่อนๆบอกต่อได้เพิ่มไม่มีสิ้นสุดครับ ซึ่งเราอาจจะแนะนำให้สมาชิกเป็น Pacer ได้มากกว่า ห้า คนครับ อาจจะเป็น ห้าสิบ คน หนึ่งร้อย คน นั่นก็หมายความว่ารายได้ของเราก็จะเติบโตไม่มีสิ้นสุดเช่นเดียวกันนะครับ